เอาเปิดภาพมาก็ พาชมหินหน้าผาสวยงาม พาเดินลง พาเที่ยวชมหินสวยหน้าผา หินหน้าผาสวยงามธรรมชาติ หินหน้าผานางคอยสวยงาม พาชมธรรมชาติบ้านเฮา ชมหินหน้าผาสวยงาม หินหน้าผาสาว หินหน้าผาสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา โอ้ หินสวยพี่น้อง หน้าผา นางคอย สูง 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 สูงมาก น่ากลัว สูงมาก หน้าผานางคอย มาเดินหน้าผานางคอย ชมหินสวย หินสวยงามธรรมชาติ หินสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา ขึ้น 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 หน้าผา พาชมหินหน้าผาสวย หินหน้าผา นางคอย สวยงาม สวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา โอ้ มีแต่หินก้อนใหญ่ๆ พี่น้อง หินสวย หินใหญ่ บริเวณหน้าผานางคอย บริเวณหน้าผานางคอย สวยงามธรรมชาติบ้านเรา พา ชมรอบๆ หน้าผา ชมหินสวย ดอกไม้งาม หน้าผานางคอย ผานางคอย สวยงาม โอ้ สวยงาม ส่วนทางผานางคอย สวยงาม สวยงาม ชมวิวทางไหนบ้างครับ วิวสวยผานางคอย ชมวิวสวยผานางคอย สวยงาม สวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา งาม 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 ผานางคอยหม่องนี้งาม งามครับพี่น้อง ผานางคอยสวยงาม ธรรมชาติ บ้านเรา วิวผานางคอย วิวสวยผานางคอย สวยงาม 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 ที่ฟ้าก็งามพุ้นนะ ฟ้าก็งาม สวย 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 มาที่นี่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วย ขอขอบคุณสาธุ สาธุ เจริญพร